ที่
1
ลำดับต่อไปที่สนามตะกร้อระหว่างสากล ที่สนามที่ 3 เป็นการแข่งขันของทีมมิตรหนองจอก ขอเชิญหัวหน้าทีมตรวจสอบการรับธงชัยสนามที่ 4 เป็นการแข่งขันของทีมสโมสรตะกร้อฮอนด้ายูเนียน ขอเชิญหัวหน้าทีมตรวจสอบการนับธงชัย
ได้แต้ม
3
มิตรหนองจอกครับ
1
เชิญตรวจสอบการรับธงชัยที่สนามที่ 3 ครับ
ทหารอากาศได้แต้ม
1-0
1-4
เวลาดีได้แต้ม
ทหารอากาศได้แต้ม
เปลี่ยนข้าง
5-1
ทีมชาติไทยได้แต้ม
ทีมชาติไทยได้แต้ม
2-1
2-5
ทีมชาติไทยได้แต้ม
ทหารอากาศได้แต้ม
1-3
6-2
ทีมชาติไทยได้แต้ม
ดีได้แต้ม2-7
4-1ทีมไทยได้แต้ม
ทหารอากาศได้แต้ม8-2
2-4
แล้วเป็นแก
เวลาได้แต้ม
ทีมชาติไทยได้แต้ม
4-3
3-8
ประเทศไทยได้แต้ม
ทหารอากาศได้แต้ม
4 เท่า
9-3
ประเทศไทยได้แต้ม
ทหารอากาศได้แต้ม3-10
5-4
ครับ
ประเทศไทยได้แต้ม
หม้อแปลงถิรไทยขอเวลานอกครับ
4-6ประเทศไทยได้แต้ม7-4ประเทศไทยได้แต้ม
สนามครับนักกีฬา
เวลา
นักกีฬาพบกรรมการผู้ตัดสินครับ
พร้อม 11-3ทหารอากาศได้แต้ม3-12 ถิรไทยได้แต้ม
หมดเวลาลงสนาม
12-4
7
ถิรไทยได้แต้ม
พร้อม 4-8 ได้แต้ม
5-12 ทหารอากาศได้แต้ม
ลำดับต่อไปที่สนามตะกร้อรอดห่วง สากลสนามที่3เป็นการแข่งขันของทีมมิตรหนองจอกสนามที่4เป็นการแข่งขันของทีมสโมสรตะกร้อฮอนด้ายูเนียน ขอเสียงปรบมือต้อนรับกรรมการผู้ตัดสินผู้จัดการทีมผู้สอนนักกีฬาลงสนามแข่งขันทั้งสองสนามครับ
12-5 ธีรไทยได้แต้ม 6-13 ธีรไทยได้แต้ม
ได้แต้ม
ที่สนามที่ 3รายชื่อนักกีฬาทีมมิตรหนองจอกประกอบด้วยหมายเลข1สำเริงสุข
13-7 ทหารอากาศได้แต้ม
หมายเลข4มานัสตุ้มเกต
อีกคะแนน
หมายเลข 5วรวิทย์แดนติดหมายเลข6มานพ
7-14
นวลแก้วหมายเลข7สมคิดมาลัยพัฒน์ ผู้สอน คุณวรวิทย์แอน
แต้ม
ดาทิต ผู้จัดการทีมคุณวรวิทย์แอนดาทิต
ทหารอากาศได้แต้ม 15-7 เปลี่ยนแดน
คณะกรรมการผู้ตัดสินประกอบด้วยกรรมการผู้ชี้ขาดอาจารย์สุนทรสุขกำเนิดกรรมการผู้ตัดสินอาจารย์นรากรนันทคำจันทร์
7-9
กรรมการผู้ควบคุมคะแนนอาจารย์สมพรวิโรจน์กรรมการผู้บันทึกคะแนนอาจารย์ชัชวาลวงทอง
ทหารอากาศกีฬาชนะ 15-7 นะครับ
ที่สนามที่4รายชื่อนักกีฬาทีมสโมสรตะกร้อฮอนด้ายูเนียนประกอบด้วยหมายเลข1ชวิสารักษาชาติ หมายเลข2อาริยานามสมบูรณ์หมายเลข3พิมพกามุ่งสู่เย็นหมายเลข4สุธิดาอุปจันโทหมายเลข5สุวิชาอุปจันโทนักกีฬาสำรองหมายเลข6กีราพรภาราศีผู้ฝึกสอน อาจารย์
9
นราชัยชูเมืองกุศลผู้จัดการทีมอาจารย์วีระเดชสุติกะ คณะกรรมการผู้ตัดสินประกอบด้วยกรรมการผู้ชี้ขาดอาจารย์เพชรราเดชหานกรรมการผู้ตัดสินอาจารย์เสกสิทธิ์ถาวรสิริกรรมการผู้ควบคุมคะแนนจ่าสิบเอกรุ่งโรจน์ดอนตาวีกรรมการผู้บันทึกคะแนนจ่าสิบเอกรุ่งโรจน์ไกรวงศ์กรรมการผู้รักษาเวลาทั้งสองสนามว่าที่ร้อยตรีหญิงสารพีเมธสนัท
ได้แต้ม 9-5
นักกีฬาหุ่นร่างกาย2 นาที
ครับในเซตที่ 2 หม้อแปลงถิรไทยพละศึกษาชลบุรี2ลงสนามครับ
ได้แต้ม
พร้อมเริ่ม 0-0
10-9
ทหารอากาศได้แต้ม
เวลาได้แต้ม
1-0
10 เท่า
ธีรไทยได้แต้ม
ได้แต้ม
1 เท่า
การเซปักตะกร้อไทยครั้งที่สองสี่
เทิร์น ทหารอากาศได้แต้ม
เป็นกีฬาที่น่าสนุกซึ่ง ของไทย ประเทศไทย
2-1ทหารอากาศได้แต้ม 1-3
นอกสนามครับ
ทหารอากาศได้แต้ม
พร้อม 10
4-1
เวลาได้แต้ม
ทหารอากาศได้แต้ม 1-5
12-10
ทหารอากาศได้แต้ม
เทพได้แต้ม
6-1
ครับขอบคุณครับ
หมดเวลา
11-12
ธีรไทยได้แต้ม 2-6
เทพได้แต้ม
พร้อมแล้วเริ่มจะตีลูกหนีตรงนี้นะลูกหนีตรงนี้นะ ตีไปตรงนี้นะ
ทหารอากาศได้แต้ม
กีฬาพร้อมครับ
พร้อมครับเริ่ม
เริ่มการแข่งขันทีมแสงตะกร้อฮอนด้า
ทีมฟิต
12
7-2
ผมมาเรื่องพิธีตอนดู
ทีมชาติไทยได้แต้ม
ไทยได้แต้ม
หมายเลข 1ลูกหน้าเท้าครั้งที่หนึ่ง
2-7 หมายเลข8ได้แต้ม
หมายเลข5ลูกไหล ครั้งที่หนึ่ง
13-12
8-3 ทีมชาติไทยได้แต้ม
ไทยได้แต้ม
หมายเลข3
หมายเลข 5 ลูกหน้าเท้า
ลูกหน้าเท้าครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่ง
4-8
เปลี่ยนลูก
ทีมชาติไทยได้แต้ม
ทหารอากาศได้แต้ม
12-14
ได้ละ3 ครั้งนะไม่ใช่2 ครั้งนะเดี๋ยวติดตะกร้อไป
ไทยได้แต้มตะกร้อไทยได้แต้ม
หมายเลข 4ลูกหน้าเท้าครั้งที่หนึ่ง
9-4 ทหารอากาศได้แต้ม
จะได้เสนอสมาคมว่าปีหน้าให้จัดอาวุโส
หมายเลข5ลูกหน้าเท้าครั้งที่หนึ่ง
4-10
มาเกมเซตชลบุรีชนะ 15-12 ครับ
หมายเลข 4ลูกหน้าเท้าครั้งที่2ในครั้งนะในครั้ง
ทหารอากาศได้แต้ม
ความปลอดภัย นะ
หมายเลข3ลูกหน้าเท้าครั้งที่สอง
11-4
หมายเลข6ลูกข้างหลัง ครั้งที่หนึ่ง
ทีมชาติไทยได้แต้ม
ต่อไปผู้ตัดสินครับ ที่สนามตะกร้อรอบห่วงสากลขอเชิญทีมทหารบกทีมโรงเรียนสงวนหญิงเชิญส่งรายชื่อนักกีฬาครับทีมทหาร
5-11
หมายเลข 5 ลูกข้างหลังครั้งที่หนึ่ง
บกทีมสงวนโรงเรียนสงวนหญิงครับ เชิญส่งรายชื่อในประเภทรอบห่วงสากลครับ
ทหารอากาศได้แต้ม
หมายเลข2ลูกหน้าเท้าครั้งที่หนึ่ง
12-5
ลูกหลังก็สอง
ทีมชาติไทยได้แต้ม
ครับขออภัยครับทีมโรงเรียนสงวนหญิงส่งแล้วนะครับเชิญทีมกองทหารบกครับทีมทหารบกเชิญครับ
หมายเลข 5 เท้า ครั้งที่2
6-12
เดี๋ยวเซตที่2ได้แต้มสอง
ทหารอากาศได้แต้ม
หมายเลข5ลูกเท้า ครั้งที่3
พร้อม เบอร์ 0-0
12-6
หมายเลข1
หมายเลข5
ลูกหน้าเท้า
ลูกหน้าผาครั้งที่ 2
ครั้งที่สอง
เวลาได้แต้ม
ทหารอากาศได้แต้ม อีกแต้ม
1-0
หมายเลข4ลูกหน้าเท้าครั้งที่
6-14
แต้ม
หมายเลข4ลูกหน้าเท้า
ทหารอากาศได้แต้ม 15-6 เอลงสนามครับ
ครั้งที่3
1 เท่า
ใช้มือจับอย่างเดียวใช้เท้าไม่ได้ ใช้มือจับ
เซตที่2ทหารอากาศชนะ
หมายเลข3ลูกศีรษะครั้งที่1
15-6 สรุปผลการแข่งขันสโมสรทหารอากาศฮอนด้ากีวาชนะ2-1เซตสีดำครับ
เราต่างคนก็มีเตะตกนะครับ เตะได้เรียน
หมายเลข3 ลูกศีรษะครั้งที่2
กลับได้ไม่เป็นไร
2-1 หมายเลขได้แต้ม
หมายเลข3ลูกศีรษะครั้งที่3
โอ้โห